ที่สำคัญก็คือเราต้องหาโรงแรมที่ว่าเราสามารถเข้าไปพักแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้าไปพักได้นะครับ เบิร์ดห้าได้แล้วเรื่องแบบนี้ไว้ใจน้องผมได้เลย
ไว้ใจผมได้เลย อากาศดีมาก
โรงแรมมา
โรงแรมมาก
ไม่ใช่โรงแรมคน
ไม่ใจคน
สดชื่นสดชื่นเรื่องแบบนี้ไว้ใจน้องผมได้เลย
ไว้ใจผมได้เลย
เบอร์ห้าโรงแรมได้ยังอ่ะ
เนี่ยมันมีโรงแรมนึงไม่รู้โรงแรมชื่ออะไรเลยวะภาษาอังกฤษ
อ๋อกูก็อ่านไม่ออกเอาสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปขอนแก่นแต่ว่าเรามาแวะพักกรุงเทพก่อนที่สำคัญก็คือเราต้องหาโรงแรมที่ว่าเราสามารถเข้าไปพักแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้าไปพักได้นะครับ เบิร์ดห้าได้แล้วเรื่องแบบนี้ไว้ใจน้องผมได้เลย
ไว้ใจผมได้เลยจริง
ต้องมีสระว่ายน้ำนะ
มีได้ว่ายน้ำนี่
ซื้อบิกินี่มาแล้ว
เฮ้ย นี่ใส่บิกินี่เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนเลยมี ต้องหาโรงแรมเดี๋ยวมีสัตว์เข้าไปได้แล้วก็มีสระว่ายน้ำบอกเราต้องเล่นน้ำ
มีเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำ
ตรงนี้อยู่แถวนี้นี่ พระราม 2
มันพระราม 2อยู่ไม่ไกลเลยวะ
อยู่ไม่ไกลนะโอเคงั้นเราเดี๋ยวเราไปที่โรงแรมกันเลยมีสระว่ายน้ำนะ
มีสระว่ายน้ำ
สัตว์เข้าได้นะ
แน่นอนแน่นอนนี่
บรรยากาศ
บรรยากาศสุดๆสุดๆ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถกว้างกว้าง
เอากว้างกว้างกว้างไม่ใจเป็นปื้นเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไป โรงแรมมึง ถึงที่พักแล้วครับวันนี้เราพักกันที่นี่ก่อนพอดีน้องผมเขาจองไว้แล้ว
มันตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
ครับ
ที่จอดรถสบายบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับแถมพาสัตว์เข้าไปพักได้เดี๋ยวเราเข้าไปห้องพักกันก่อนเข้าไปห้องพักไปเก็บของแล้วก็เรามาลงมาเล่นสระว่ายน้ำกัน ก่อนไปฟันอยู่ตั้งนานเร็วมีบิกินี่ <laughs> ไปเอาไปห้องพักกันครับ สวัสดีครับ ผมให้น้องจองห้องไว้แล้วครับเมื่อกี้
อ๋อมาเช็คอินนะครับ
เช็คอินครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานพาไปที่ห้องนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปที่ห้องกันก่อนนะครับ
อันนี้
อุ้ยสวัสดีครับ เบิร์ด เดี๋ยวพี่ลงเล่นน้ำก่อนนะไปที่ห้องก่อน
อ๋อที่ลงสระว่ายน้ำ
ใช่มีสระว่ายน้ำเตรียมชุดมาเลยบิกินี่มีขัดห้องกันเดี๋ยวลงเล่นน้ำก่อนไปห้องก่อนเลยไปที่ห้องก่อนเลยห้องที่เบิร์ดจองไว้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำครับ เย้ เดี๋ยวลงเล่นน้ำก่อนครับพอดีน้องขึ้นไปห้องพักน้ำ น่าเล่นน้ำใสใสสะอาดสะอาดนานๆที่จะได้มาบรรยากาศดีๆมีสระว่ายน้ำเฮ้ยลงเล่นน้ำก่อนนะ ก็กูด้วย สดชื่นสดชื่นสดชื่น เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วโรงแรมนี่เขาให้เอามาลงมาว่ายน้ำในซ่าไม่ใช่แล้วต้องคุยกับเจ้าของโรงแรม ไม่ได้พันนี้ เบิร์ดเหล็กเดียวไม่รู้ใคร ไอ้คนที่มาป่าพากันเอามาลงมาเล่นในน้ำปีต้องไปคุยกับเจ้าของโรงแรม
เดี๋ยว ผมมีอะไรบอก
ไอ้เลยเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของโรงแรมก่อน
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้วมา
ผมพามาพิดโรงแรม
พิดโรงแรม
นี่มันโรงแรมมากไม่ใช่โรงแรมคน
เดี๋ยวโรงแรมมาที่เขาให้มาพักเราพักได้
ไม่ ตาแต่มากคนไม่
คนไม่
คนไม่
อันนี้สบายหรือไม่
กับ
มันไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันสะอาดมันไม่มีกลิ่นถ้าว่าเป็นโรงแรมม่านมันต้องมีกลิ่นเหี่ยวกลิ่นขี้ไม่ใช่เบิร์ดเข้าใจพี่ปีเข้าใจถูก
ผมไม่ถูก
แล้ว
กับถูกแล้วนี่โรงแรมมา
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มี
สะอาดนะ มีที่จอดรถ
ที่จอดรถ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมาก
โรงแรมมา
โรงแรม
ไม่ใช่โรงแรมคน
ไม่ใช่คน
สดชื่นสดชื่น เรื่องวันนี้ไว้ใจน้องผมได้เลย
ใจผมได้เลย ขึ้นมาแต่
ขอโทษครับขอโทษครับ สวยสวยสวย
กลับบ้านกลับบ้าน
สวย กลับบ้านเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปคุยกับเจ้าของโรงแรมก่อนฮะ สรุปว่าที่นี่คือให้บริการอะไรอะครับ
ที่นี่โรงแรมครับผม
โรงแรมก็เห็นไหมผมบอกน้องผมแล้วว่าโรงแรม
โรงแรมหมา
โรงแรมหมา
โรงแรมสำหรับน้องหมาครับผม
แบบนี้ว่าผมขอคุยกับเจ้าของดีกว่าครับชื่อคุณเบนซ์
เจ้าของอ๋อเจ้าของอยู่เนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้เจ้าของโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเจ้าของ
<laughs> พอดีผมลงไปเล่นน้ำนิดนึง
อ๋อได้เป็นบริการที่ร้านอยู่แล้ว
อ๋อก็คือ
คนก็เล่นได้ครับ
เอาคนเล่นได้โอ้ยอุ่นใจ
ใช่ครับผม อ่า
เดี๋ยวผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
คือที่เนี่ยบริการอะไรบ้างนอกจากว่ามีสระว่ายน้ำแล้วครับ
ที่นี่นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำนะฮะให้น้องหมาวิ่งให้น้องหมาไปเล่นนะครับผม
ครับผม อ๋อ
มีโรงแรมห้องพักนะครับให้ห้องพักนะฮะที่นี่แล้วก็ให้น้องหมาเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยเอาน้องหมามาฝากได้เลยนะครับผม
ห้องพัก อ๋อ
บริการอาบน้ำนะครับที่นี่ก็มีนะครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมแปลกใจ
อ่าครับ
คือผมเข้ามาปุ๊บอะคือมันไม่มีกลิ่นไงปกติแล้วอะผมไปสถานที่แบบรับเลี้ยงมันจะมีกลิ่นเยี่ยวกลิ่นสาบมันต้องเตะจมูกมาแล้ว
อ๋อ ครับ อ่าครับครับ
คือคุณเบนซ์ทำยังไงอะครับ
อ๋อที่นี่ลูกค้าไม่มีฮะลูกค้าไม่มีฮะ อ๋อไม่ใช่
อ๋อ <laughs>
ไม่ใช่ฮะที่นี่คือที่นี่เนี่ยเรามีน้ำยาที่เป็นสูตรของที่ร้านเลยผลิตเองเลยครับผมแล้วก็ใช้ทำความสะอาดที่ร้าน
เป็นสารเคมีทั่วไป
ไม่ใช่สารเคมีครับก็คือเป็นสารนี่แหละฮะแต่ปลอดภัยสำหรับน้องหมาปลอดภัยสำหรับมนุษย์สำหรับคน
อ๋อ คือสามารถ
ครับผมแล้วก็ดับกลิ่นได้ด้วย
ดับกลิ่นได้อันนี้แหละที่ผมแปลกใจว่าทำไมคือไม่มีกลิ่นบางทีอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันแทบจะมันไม่ค่อยรู้เลยอะครับอืม
ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย ครับ ครับคือที่เนี่ยห้องเรามีตั้ง30ห้องนะฮะเวลาหมามาฝากเต็มๆทีแบบบางทีเกือบ100ตัวนะครับผมเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้แหละในการที่จะฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วก็ดับกลิ่นนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราแบบคือเคยใช้แบบมามากมายแล้วทั้งไฮเปอร์น้ำส้มสายชูน้ำส้มควันไม้นู่นนี่
อืม อืม
สุดท้ายมันไม่จบนะฮะ
คือ ผมเข้าใจแหละว่าถูพื้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือสเปรย์เป็นคือใช้พ่นใช้ดับกลิ่น
ครับ ครับ ครับ
แต่บ้านผมรวยไงใช้ไม้ปาเก้คือ
อ่า อ๋อ
ค่อนข้างมีฐานะ
ครับ
ผมว่าใช้ไม่ได้หรอกบ้านผมก็คือแบบว่าพื้นแบบผมต้องดูแลอย่างดีอะ
คืออันนี้เนี่ยใช้ได้เรียกว่าแทบจะทุกพื้นผิวอย่าว่าแต่พื้นผิวที่แข็งๆเลยฮะพื้นผิวมนุษย์เนี่ยนะฮะหนังคนเนี่ยฮะ
อ๋อ หนังคน
โดนได้
หนังคนปกติของผมโดนได้หมดเพราะด้าน
ยกเว้นไว้อันนึงแล้วกันแต่หนังคนแบบเอาแบบผิวสาวๆอย่างเงี้ยผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะจริงสามารถสัมผัสได้เลยโดยที่ไม่ไหม้
<laughs> เอา อืม แต่ใช้ยากผมว่าใช้ยากต้องผสมน้ำวุ่นวาย
ไม่ต้องผสมเลยก็ได้
เอาไม่ต้องผสมเลย
ไม่ต้องผสมคือถ้าคุณอยากจะประหยัดผสมก็ได้แต่ถ้าคุณแบบไม่อยากประหยัดคุณสามารถเทจาก
อืม
ผลิตภัณฑ์แล้วก็เทใส่ขวดแล้วก็สเปรย์ฉีดได้เลยอันนี้คือจะเป็นแบบเข้มข้นใช้ดับกลิ่นได้ดีมาก
แต่ว่า ปกติแล้วมันฉุนนะเยี่ยวหมาคือเหมือนน้ำปลาเลยอะเหมือนน้ำปลาเลยอะแบบน้ำปลาหกเลยอะในรถผมนี่คือโคตรเหม็นเลยนะ
ครับครับ อ่า อ่า อ่าอ่า
ในบ้านอย่างนี้โคตรเหม็นเลยนะคือดับได้ใช่ไหม
อ่า ดับได้เราแบบทำการทดลองให้ดูไหมว่าสามารถดับได้เลยแม้กระทั่งกลิ่นน้ำปลาเนี่ยสมมติถ้าน้ำปลาหกเนี่ยติดมืออย่างเงี้ยเราดมนี่กลิ่นล้างสบู่ก็ไม่ออก
เอาทดลองเลย โอเค อืม อ๋อคือถ้าว่ากำจัดน้ำปลาได้นี่อย่างอื่นสบาย
สบายเลยอันนี้สบายเลย
โอ้โหนั้นเดี๋ยวขอทดลองหน่อยได้ไหมครับขอดูหน่อย
ได้ครับผม นะฮะ
อืมโอ้แบบนี้เลย
นี่ครับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างนี้ครับ
อื ม
ทีนี้เราจะทดลองนะฮะให้ดูเลยนะครับผม นะฮะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดไม่ใช่ครับอันนี้น้ำปลาครับผมอันนี้น้ำปลา
เออไม่ใช่ครับอันนี้ <laughs> น้ำปลานะครับน้ำปลาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับ
น้ำปลาเดี๋ยวผมบังให้เดี๋ยวผมบังให้ครับให้ทั้งท็อปดมก่อนว่าน้ำปลาจริงหรือเปล่า
<laughs> โอ้น้ำปลาแท้ครับ
น้ำปลาแท้ครับ น้ำปลานะครับใส่ไว้อันนี้นะฮะน้ำปลาอันแรกเลย
<laughs> ครับ
นะครับเทไปปั๊บปั๊บปั๊บไม่ต้องกลัวเปลืองอุ้ยหยด
เดี๋ยวหยุด
เดี๋ยวค่อยใช้น้ำยาเช็ดไม่เป็นไรฮะแล้วก็นะครับเราก็จะ โหกลิ่
กินน้ำปลา
นน้ำปลานะ
หึงเลยครับ
อันนี้เป็นช่างท็อปช่วยถือนิดนึงครับเป็นน้ำยานะครับเทลงไป
ได้ได้ครับ
นะครับ
น้ำยามันไม่ค่อยมีกลิ่นนะ
กลิ่นมันจะเป็นเหมือนกลิ่นอ่อนๆนิดเดียวครับผมกลิ่นแบบสะอาดสะอาดโรงพยาบาลนิดนึงนะครับผมแล้วก็
อ่อนๆอืม อ๋อ
เดี๋ยวจะเป็นน้ำเปล่าใส่ตรงนี้นะครับผม
ครับ
ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ
ยุ้ย
นะครับผมแล้วก็เราก็จะเอานะครับผมอันนี้คือสำลีนะครับ
สำลีครับที่บ้าน
สำลีนี่
ผมมีครับสำลี
สำลีนะฮะ สำลีนี่คือแบบคือสามารถซึมน้ำปลาเข้าไปได้เต็มๆเลยนะฮะเดี๋ยวน้ำเปล่ามาครับผม
เออใช่ คือมันไม่ได้ซึมเฉพาะภายนอกไงมันซึมไปถึงข้างในเลยนะ
อันนี้ฝังลึกให้เลยครับฝังลึกเลย
ฝังเลยนะ
รบกวนช่างท็อปนิดนึงครับยกให้นิดนึงครับ
ได้ครับ เอายกครับ
อันนี้น้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่า ถามว่าทำไมน้ำเปล่าเดี๋ยวต้องให้ดูนะครับผม
อืม ครับ
โอเค
สีนี่ไม่แตกต่าง
สีไม่แตกต่างคือไม่มีสีกลิ่นมีกลิ่นก็เรียกว่าแทบจะไม่มีฮะมีนิดเดียว
อืม อืม
นะครับผมอันนี้ผมจะเทสกับน้ำปลานะฮะจุ่มน้ำปลาให้ดูนะครับผม
ครับ
จุ่มปั๊บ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 ช่างท็อปดมน้ำปลาดู ยังมีกลิ่นนะ
อือหือ
อย่าดมแรง
แสดงน้ำปลานี่นานแล้ว <laughs> หมดอายุแล้วแน่เลยโคตรเหม็นเลย
ใช่ใช่ เอาให้เห็นภาพเอาให้เห็นภาพเหม็นมากนะฮะ
เออ ครับผม
แล้วทีนี้ผมจะจุ่มน้ำยา
ครับ
นะครับผม สะบัด2ที3 จุ่มน้ำยาแค่นี้นะฮะเอาแค่นี้เลยไม่ต้องมากนะครับแล้วก็ชุบน้ำนิดนึง
ครับอืม อืม
ให้ดมนะครับ ครับ
อืม ไม่มีกลิ่นเลยอะ
ลองดม
Amazing มาก
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมมีกลิ่นน้ำยาที่บอกอ่อนๆนิดเดียวกลิ่นหายไปเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มี ใช่ใช่ คือปกติแล้วถ้าว่าเป็นพวกเป็นน้ำยาทั่วไปอ่ะมันต้องมีกลิ่นมากลบน้ำปลาอีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นกลิ่นอื่น
ถูกต้องมันจะมีสองกลิ่น
เออมันจะมีสองกลิ่นประกบกันแต่นี่คือไม่มีกลิ่น
ใช่ใช่แต่อันเนี้ย ไม่มีกลิ่นเหลือกลิ่นของน้ำยาอ่อนๆนิดเดียว
ใช่คือกลิ่นน้ำยาอ่อนมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวลองให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าคราวนี้ไม่ต้องน้ำยาเอาเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะฮะ
ครับ ก็จุ่มเหมือนกันจุ่มเหมือนกัน
จุ่มเหมือนกันจุ่มนิดเดียวไม่ต้องจุ่มเยอะ
ล้างล้างต้องล้างเหมือนกันเลยนะต้องแบบสะบัดสะบัดนะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมล้างนานๆเลยน้ำเปล่าอย่างเดียวอันนี้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะฮะล้างนานๆเลยสะบัดหลายทีเลย
เออ ครับ อืมอันนี้ก็คงไม่มีกลิ่นหรอกเพราะว่าล้างแล้วไงเอ
เดี๋ยวดูนะฮะ
อืมยังมีกลิ่นน้ำปลา ประมาณอีก
เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก
ประมาณ 60%ยังเหลืออีก
มันยังมีกลิ่นใช่ฮะคือมันยังมีกลิ่นอยู่นะครับถ้าเราล้างน้ำอย่างเดียวนะครับผมหรือถ้าล้างกับพวกแบบสบู่หรืออะไรพวกนี้ก็อย่างที่ช่างเขาบอกมันก็จะมีกลิ่นของน้ำหอมใช่ไหมฮะแล้วก็
เออ อืม โอ้โอเค
กลิ่นน้ำปลาอยู่
สุดๆเลยครับ
ครับผมแต่เนี่ยมันไปกำจัดกลิ่นที่ต้นตอมันจริงๆกลิ่นน้ำปลาคือหายไปเลย
คือกำจัดกลิ่น
กลิ่นเลย
แต่ว่าฆ่าเชื้อโรคเราต้องไปซื้ออีกทีนึง
ไม่ต้องอันนี้คือจริงๆแล้วฆ่าเชื้อโรคด้วยเรามีใบ certificate ที่ ผ่านการวิจัยจากส้ถาบันวิทยาศาสตร์
โอ ใบเซอร์ใบเซอร์
ครับผมแล้วก็
ตรงนี้
ที่บอกก็คือว่าโดนผิวคนได้ผมก็มีใบ
<laughs> เออ
cer ที่เอาไปทดลองกับผิวมนุษย์มาแล้วจริงๆว่าไม่กัดกร่อน
โอ้ ก็คือว่ากำจัดกลิ่นได้ฆ่าเชื้อโรคได้
ปลอดภัย
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์10%
99.9%
โอ้โห ปกติแล้วผมถ้าผมมีน้ำยาปุ๊บผมจะซื้อน้ำยาดับกลิ่น
99% ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มีพวกฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง
นะครับอันนี้
มันต้องมีสองตัวแล้วที่ร้านอันนี้คือตัวเดียวจบ
อั นนี้ไม่ต้องนะตัวเดียวจบ
แพง แพง2,000 2,000 ชัวร์
อันนี้ถุง5ลิตร
ถุง5 ลิตร
ถุง 5ลิตร
3,000
3,000ใช่ไหมถ้าเดตตอ5ลิตรนี่เท่าไหร่โอ้ก็เกือบ 2,000 นะ
โอ้เป็นพันใช่ใช่เพราะผมซื้อมาแล้ว
ใช่ อันนี้นะครับผมปกติตอนนี้ผมขายอยู่750แต่วันนี้ช่างท็อปมาอุตส่าห์มาว่ายน้ำให้ผม
อืม
นะฮะ
ฟรี
ผมก็เลยเอ้ยไม่ใช่
เอา
เดี๋ยวจะให้ฟรีแล้วแต่ก็คือผมก็เลยลดไปเลย 50%
50%
50% เหลือ375 บาท
375 บาท
ใช่ครับ5ลิตร
ฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าเชื้อโรค
ดับกลิ่น
ดับกลิ่นใช่ครับ
โอ้โห เหมาะสำหรับบ้านที่ว่าเลี้ยงหมาเยอะๆเลยนะก็ผมเวลาผมไปบ้านลูกค้านะ
ปลอดภัย ครับ
แค่สนามหญ้าแค่เข้าหน้าบ้านนี่ก็กลิ่นเตะจมูกมาแล้ว
อ่า
แล้วเหมาะสำหรับคนที่ว่า grooming
อ่า
grooming นี่จำเป็นเลยนะแบบเนี้ยเพราะว่า
ใช่เทใส่ฟอกกี้ใช่เทใส่ฟอกกี้ฉีดตามกรงที่แบบน้องเอามาฝาก
ฆ่าเชื้อโรคได้ โอ้โหเหมาะสำหรับร้านผมเลยไอ้
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวผมวิธีใช้ก็คืออย่างเช่นบางทีมีบ้านถูบ้านได้
ถูบ้าน
ถูบ้านแต่ที่ถูบ้านถ้าเกิดใช้เข้มข้นเลยอาจจะเปลืองเอามาผสมน้ำได้
เออ
จริงผสมน้ำได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ผสมน้ำได้ก็จะไม่เปลืองมาก
เพราะว่าเป็นบ้านทั่วไปมันที่กลิ่นอาจจะไม่
ไม่ใช่รุนแรงมาก
ไม่รุนแรงก็ผสมน้ำได้
ใช่ ใช่แล้วก็เอามาใส่ฟอกกี้อย่างที่ผมบอกฉีดตามจุดต่างๆที่มันมีกลิ่นสมมติ
โอ้โห
น้องหมาน้องแมวฉีดฉีดตรงนี้ใช่ไหมเราก็
ฉีดได้เลย
ฉีดไปตรงนั้นเลย
โอ
ใช่
้
มันก็จะฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาด
ก็คือตามกรงตามอะไร
ได้หมดได้หมด
ครบจบ
ฮะ
จบเลย
ครับ
จบเลยโอ้โหนั้น ผมขอนะเอาอันนี้
เอาไปเลยครับอันนี้ฮะ
น้ำปลา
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 ครับผม แล้วก็
เอาน้ำด้วยเดี๋ยวเป็นไต
อย่าลืมค่าโรงแรมด้วยนะฮะ
ค่าโรงแรมด้วยเหรอ
ฝากนี้ลงสระว่ายน้ำด้วยฮะ
ลงสระครับ
ชั่วโมงละ 2,000 ฮะ
ชั่วโมง2,000
ครับผม
แล้วถ้าเป็นหมาครับ
หมาชั่วโมง500
หมาครับหมาครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมโรงแรมกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวฝากว่าชื่อร้านอะไรผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ได้ครับได้ โอเคชื่อร้านนะ Modog นะครับ
ชื่อ ที่ Modog
MODOG เหมือนโมฮอคนะฮะแต่อันนี้คือ
โมฮอค
Modog นะครับ
ครับผมตั้งอยู่
ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม2นะครับบริเวณระหว่างซอยพันท้ายกับซอยแสมดำนะฮะจุดสังเกตง่ายๆคือเป็นจะมีบุญถาวรอยู่ห้างบุญถาวรนะฮะเราก็อยู่ในหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ เดี๋ยวถ้าว่าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจของที่นี่ให้
ครับ
มาที่นี่ครบจบ ถ้าว่าใครที่สนใจที่จะ เอาน้องหมามาพักมาว่ายน้ำก็มาที่นี่ได้ แล้วก็ถ้าว่าใครสนใจพวกผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรคก็สั่งซื้อจากที่นี่ได้ แล้วก็ตามเพจได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูห้องกันว่าสถานที่เป็นยังไงนะครับ โอเค นั้นเราไปดูห้องกัน หลังจากขึ้นไปแลข้างบนแล้วนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็ห้องแบบเป็นห้องมีต่างห้องเล็กห้องใหญ่ซึ่งใครที่ว่าสนใจที่ว่าจะมาพาน้องมาเข้าปักก็คือเมื่อที่พูดกันนะครับว่าถ้ามาติดต่อมาทางเพจแล้วเดี๋ยวคุณเบ้นฝากอีกทีนึง
ได้ครับ ก็ร้าน Modog นะครับผมตั้งอยู่บริเวณถนนพระราม2นะฮะระหว่างซอยพันท้ายกับซอยแสมดำนะครับจุดสังเกตคือบุญถาวรพระราม2นะครับผมอยู่ในหมู่บ้านที่ถัดจากบุญถาวรมาเลยนะครับผมนะฮะติดต่อได้ทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ 092-770-0707 092-770-0707 นะครับ หรือว่าทางไลน์นะครับ @ นะครับ แล้วก็ Modog นะครับ MODOG นะครับผมหรือทางแฟนเพจ Facebook ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันครับผม ได้ทั้งโรงแรมน้ำยาก็สามารถติดต่อได้ครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็คือขออนุญาตคุณเบนซ์กลับบ้านก่อน เพราะว่าอาบน้ำสบายแล้ว เดี๋ยวไปหาที่พักใหม่
ได้ครับผมอันนี้อย่าลืมจ่ายนะจ่ายที่คอก็ได้ครับที่คอจ่ายมาเลยนะ
โอเค อันนี้ต้อง 15 วันชุบทีนะครับ 15 วันชุบทีนะครับ
อ๋อเหรอครับโอเคโอเคงั้นอย่าเลยเดี๋ยวเป็นภาระ
โอเค แล้วไอ้น้ำยาครับน้ำยา
น้ำยาขอน้ำยาได้ฮะอันนี้เป็นขวดขวดใช่ไหม
ไม่ไอ้เป็น
อ๋อโอเคเดี๋ยวจัดให้
เอ้ยไม่ใช่ที่ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ